สวัสดีค่ะ อยู่กับคุณกับช่อง AA Channel นะคะ เรามาเปิดคลิปกันบนรถทัวร์แบบนี้ ซึ่งแน่นอนค่ะว่าเรากำลังจะไปที่ใดที่หนึ่งเนี่ยนะอุ๊ยแสง โอ๊ยแสง ที่เราอยู่กันบนรถทัวร์แบบนี้นะคะ เพราะว่าภูมิกำลังจะไปกระบี่นั่นเอง และนี่คือเพื่อนร่วมทางของดิฉัน Say hi Say hello จากมุมหน้าบ้าน นะคะ เดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยภูมิจะพาไปกระบี่นะคะ ซึ่งตอนนี้เป็นเวลาเช้ามากๆ ยังไม่7 โมงเช้าเลยวิแสงอ่ะ แสงอ่ะ
แต่งสวย
ถึงแม้ว่าจะตื่นมาแล้วเช้ามากนะคะ แต่เราก็ยังสวยพร้อมลุยทุกสถานการณ์
เอาทูตื่นมายังไงเราสวยเลย
เพราะว่าเมื่อคืนไม่ได้ล้างหน้า เมื่อคืนไม่ได้ล้างหน้านะคะ โอเคค่ะทุกคนแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันที่กระบี่เลยจ้า ทุกคนค่ะ ตอนนี้นะคะ ภูมิก็กำลังไปที่อ่าวนางนะคะ เดี๋ยวเราจะไปฝากกระเป๋าที่โรงแรมที่เราได้ทำการ booking เอาไว้ก่อนนะคะ ก็ตอนนี้อยู่บนรถสองแถวนะคะ เหมือนเดิมเลยอยู่กับ แม่นางหนึ่งแม่นางมะเหมี่ยวนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปถึงโรงแรมกันแล้วเดี๋ยวเอากระเป๋าไปฝากเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปหาอะไรกินกันก่อนนะคะ เดี๋ยวไปเจอกัน เจอกันเจอกันค่ะ ขอตัวนั่งรถก่อนไม่ไหวแล้วจะอ้วก เอาละค่ะทุกคนค่ะ ตอนนี้นะคะภูมิก็มาอยู่ที่ที่พักแล้วนะคะ ก็มาอยู่ที่ห้องกันแล้ว เราอยู่ที่โรงแรมบูอะไรนะ บูอะไรนะมึง บูโซเทลสมาร์นะคะ เดี๋ยวภูมิจะพาไปดูห้องรอบๆกันก่อน ซึ่งจะบอกว่าห้องจึ้งมากนะคะ เริ่มจากเปิดประตูเข้ามานะคะ ก็จะมี ด้านนี้ก็จะมีกระเป๋าเหมือนแบบว่าให้เราเอาใส่ไว้แบบไปทะเลอะไรเงี้ย มีผ้าขนหนูให้ มีอะไรให้ นะคะ แล้วก็ไปดูที่ห้องน้ำกัน ห้องน้ำจะมีแยกเป็น2โซนนะ อันนี้ก็จะเป็นแบบเป็น shower นะคะ แล้วก็จะมีเป็นอ่างด้วยนี่นะคะ อ่าง ก็ตกแต่งแบบ สวยเก๋ดีนะคะ มีไดร์เป่าผม แล้วก็มีfacility ของห้องน้ำให้ปกติทั่วไปนะจ๊ะ แต่มันเก๋ตรงที่มีทั้ง shower แล้วก็มีเป็นจากุซซี่ด้วยนะคะ เพื่อนไม่ต้องหลบขนาดนั้นก็ได้ค่ะ แล้วก็ในตู้เสื้อผ้านะคะ มีอะไรบ้าง มี bathrobe ให้2ตัวนะคะ แล้วก็มีตู้เซฟนะจ๊ะ มุมก็จะมีมุมชากาแฟนะคะ แล้วก็มีน้ำดื่มแบบนี้ มินิบาร์มินิบาร์มีอะไรบ้าง มินิบาร์ก็ทั่วไปเลยค่ะ มีน้ำดื่ม แล้วก็อย่างอื่นก็จะชาร์จเนาะ มาตรงโซนที่นอนกันบ้างนะคะ มีโซฟา แล้วก็มีเพื่อนดิฉันนั่งกินขนมปังอยู่ มีเตียง เป็นอันนี้เป็นเตียงแยกนะคะ เป็น twin 2เตียงแบบนี้ นะ เรามาดูวิวด้านนอกกัน ที่นี่สระว่ายน้ำมีหลายสระมากเลยนะ ดูสิ เธอ เดี๋ยวฉันให้ดูวิวนะ คือวิวของบริเวณระเบียงห้องพักเรานะคะ มีเห็นภูเขาแบบนี้ด้วยนะคะ ด้านล่างก็จะเป็นสระว่ายน้ำแบบนี้ เดี๋ยวเราก็จะลงไปถ่ายรูปกันบริเวณตรงนู้นเลยนะคะ ก็จะเป็นหาดอ่าวนาง เราสามารถเดินไปได้ไม่ไกลเลย ทุกคนตอนนี้นะภูมิกับเพื่อนก็กำลังจะออกไปที่หาดกันนะคะ ก็ <coughs> เสียงไม่มีเลย เสียงไม่ได้เลย เอาแมสมาป่ะวันนี้ เออเอามา โอเคต่อ ก็คือเราสองคนนะคะ พักกันที่โรงแรมอะไรนะ
บูโซเทลสมาร์ท
บูโซเทลสมาร์ทค่ะ ซึ่งโรงแรมเนี่ย
หรือบูสมาร์ทโซเทล
บูโซเทลสมาร์ท
เออ
คือโรงแรมนี้ดีมากเลยนะ เรามาถึงโรงแรมอะตอนประมาณกี่โมงนะ 8:30
8 โมง
8 โมงกว่าๆเขาให้เราเช็คอินเลย คือห้องมันว่าง ห้องมันเสร็จแล้วเขาก็
เลิศมาก
ให้เราเช็คอินเลย คือเลิศมาก ปกติโรงแรมมันต้องให้เช็คอินหลังเที่ยงใช่ปะหรือถ้าห้องเสร็จแล้วอะเขาก็ยังไม่ให้เราเช็คอินนะ ก็จะให้เรารอจนถึงที่สุด แต่เนี้ยคือแบบดีมาก นี่เราก็อยู่บริเวณล็อบบี้นะคะ กำลังจะเดินไปที่หาดกัน ก็เขาบอกว่าไม่ไกล ไม่ไกลจากตรงนี้ สวัสดีค่ะ โอ้ แดด
My God
เฮ้ยมึงดูหน้ากูในกล้องสะท้อนแสงมากเลยอะ โอเค เดี๋ยวเราเดินไปที่หาดกันนะเฮ้ยแดดร้อนมากเลยมึง
ร้อนดิร้อนเหมือนซ้อมตกนรกอะ
ทำไงดีอะ
ทำอะไรไม่ได้ปะ
ทำยังไง เราจะทำยังไงกับแดดประเทศไทยดีอะ ทุกคนดูดิ ดูแดดดิ มันแบบ โอ้ my god ไอโรงแรมที่เราอยู่มันเป็นโรงแรมเปิดใหม่นะ ก็คือแบบอะไรหลาย ๆ อย่างก็อาจจะแบบยังไม่100%แต่ก็ถือว่าดี ถือว่าดี แล้วก็แบบราคาไม่แรงด้วย
พี่บริการดีด้วย
เดิน พนักงานบริการดีพูดจาดีด้วยนะคะ
พูดดี
คือมันเหมือนกับว่าโรงแรมเนี้ยมันเหมือนเป็นมี chain สอง chain มีสองโรงแรม คือตอนแรกอะเราอะไปผิด เราอะไปอีกที่หนึ่งใช่ปะ
ไปโรงแรมที่ไม่มีคำว่าสมัคร
เออ ไม่มีคำว่าสมาร์ทมึงเดินระวังนะ
เป็นบู
เออ ไม่มีคำว่าสมาร์ทเขาก็ถามเราว่าจองมาในนามบูโซเทลเฉยๆหรือบูโซเทลสมาร์ทอ่ะก็มาผิด พนักงานเขาก็เลยขับรถมาส่งที่นี่ พนักงานที่นี่ที่เราพักก็โอเคน่ารักดี happy นะคะ ก็ตอนนี้ เหมือนเราเดินไปทะเลป่าวว่ามึงดูทางข้างหลังดิ
ใช่เราต้องไปทางตรงนู้นแล้วเราก็ต้องเดินเลาะไปหน้าหาด
ข้างหน้าเราอ่ะ คือทะเลนะ คือหาดอะไรนะอ่าวนาง คือหาดอ่าวนางเลยนะทุกคน
เออ
ขออนุญาตใส่แว่นร้อนมาก ร้อนมากนะคะ อันนี้ก็คือเป็นบ้านพักตากอากาศของดิฉันเอง ทุกคนเดี๋ยวตอนนี้ภูมิขอตัวเดินไปที่หาดก่อนนะ เพราะว่าร้อน ร้อนมาก เพื่อ
ร้อนมากแม่
นก็คือชุดพร้อม หมวกพร้อมพอพร้อม เอาเสื้อหมามาใส่
กายพร้อมใจพร้อมเราทำได้เฮ้
ไปค่ะทุกคน Let's go จะเลิศมากเพราะว่าทะเลเป็นของเรา อ่อยหนึ่ง อ่อยหนึ่ง อ่อยใครอะมึงดูดิ มึงอ่อยใครเนี่ย กูไม่เห็นใครเลยมึงอ่อยใครเนี่ย
ปล่อยผู้ชายในจินตนาการได้ปะ
เปิดนิดนึง
ปวดร้อนคอ
ทุกคนตอนนี้ก็อยู่ที่หาดอ่าวนางแล้วนะคะ ที่หาดก็คือไม่มีคนเลยเด้อ ดูสิ ไม่มีคนเลยจริงๆ มีแค่ฉัน แล้วก็แรดหนึ่งตัว อยู่ตรงนี้นะคะ เราเดินกันแบบว่าเหมือนแบบอุณหภูมิประมาณสัก25เนาะ
ก็ประมาณตอนนี้ก็น่าจะ20ปลายปลาย
20ปลายๆอะแต่งตัวก็แบบ ไม่ได้หรอ
20 ปลายปลายจะทะลุ100แล้วอ่ะ
<laughs> ร้อนมาก มีน้องหมาอยู่บริเวณด้านนี้นะคะ ร้อนมากจริงๆ ทะเลก็ น่ากลัวนะ คิดว่าลงเล่นไม่น่าจะได้นะ ดูดิ
น่าจะได้แต่ว่าตอนนี้คงไม่มีใครลงเล่นอ่ะ
น้ำมันจะขึ้นตอนไหนนะมึง
ค่ะตอน
ตอนเย็นเหรอ
กลางคืน
เออ เพราะว่าเนี่ยมองลงไปที่หาดอะเหมือนแบบ เหมือนสันทรายมันไม่ค่อยกว้างเท่าไหร่เลยอะ เนาะ อันนี้ก็เป็นบริเวณหาดอ่าวนาง เดี๋ยวภูมิกับเพื่อนดูก่อนนะว่าเดี๋ยวเราจะไปเช่ามอเตอร์ไซค์และอาจจะไปหาดไร่เลเนาะซึ่งก็อยู่ไม่ไกลจากตรงนี้มาก เท่าไหร่ นะคะ
2 กิโลปะ
วัน2 กิโล2 กิโลร้อย
อีกแล้ว
<coughs>
ง่วงจัง
โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวไปเจอกันที่ใดสักที่หนึ่ง ต้องไปหาอะไรกินก่อนแล้วล่ะ หิวมากเลย บ๊ายบาย ค่ะแล้วค่ะทุกคนค่ะ ตอนนี้ก็มาอยู่กันที่ร้าน อะไรวะ
ไทยสไตล์อะไร ฟิชไทยสไตล์อะไร
ร้านอาหารไทย เพราะว่า มันไม่มีร้านไหนเปิด
นานมากกว่าจะเจอร้าน
เออ นี่ไปเช่ามอเตอร์ไซค์กันมาแล้วนะ200 บาท ไม่มีมัดจำ ก็ถือว่าแพงไหมไม่แพงเนาะไม่แพง
ไม่แพง
ก็เดี๋ยวเราสั่งอาหารกินกันนิดหน่อย กรุบกริบกรุบกริบ แล้วก็เดี๋ยวเข้าห้องไปนอน
หน้าเหนื่อยไม่ไหวแล้วอันนี้คือออกมาไม่ถึงครึ่งชั่วโมง
มันร้อน มันร้อนมากจริงๆทุกคน ร้อนมากไม่ไหวเลย จะไปหาถ่ายรูปก็คือแบบดูสภาพแต่ละคนดิ ไหวปะล่ะ
หน้าต้องแบบหน้าเหนื่อยๆแบบถ่ายแบบหน้าไม่ว่าง
ไม่ไหวแล้วอ่ะ คือต้องแบบแดด5 โมง6 โมงอ่ะ ตอนนี้ไม่ไหวจริงๆ เดี๋ยวต้องเข้าห้องไปนอนก่อน นะคะ ตอนนี้ก็เดี๋ยวรออาหารกันนิดนึง เพื่อนสั่งอะไรไป สั่งหอยนางรม
หอยนางรม
เพื่อนโดบนิดนึงนะคะ
ไม่มีแรง
เพื่อนโดบนิดนึง ส่วนดิฉันสั่ง
มะพร้าวปั้นมาแล้วขอบคุณค่ะ
นี่ค่ะ เพื่อนสั่งมะพร้าวปั่น สั่งมะพร้าวปั่นกับหอยนางรม แล้วก็อะไรราดข้าวนะ
ตับผัดดอกหอมแหละ
สั่งกับข้าวเหมือนอยู่บ้าน
เดี๋ยวสั่งไงล่ะ
สั่งกับข้าวเหมือนแบบ
ปลาฉลามทอดไงโลมาย่างเกลือ
สั่งให้แม่ เหมือนบอกให้แม่ทำให้กินอยู่ที่บ้าน
ทำทุกที่ให้เหมือนบ้านไง
นี่ตอนแรกอะกะจะพาเพื่อนไปกินข้าวแฟมิลี่กินข้าวเซเว่นแล้วนะ เพราะแบบขับรถมาไกลมาก แล้วแบบไม่มีอะไรขายเลย คือปิดทุกร้านคือ close ปิดหมด มาแล้วค่ะ ของดิฉันเองนะคะ และนี่คือ
อะไรมาทะเลกินสปาเกตตี้
อาหาร มื้อแรกของฉันที่ กระบี่กูจะพูดเชียงใหม่อีกแล้ว <laughs> อาหารมื้อแรกนะคะ เป็นสปาเกตตี้ซอสมะเขือเทศนะคะ อ่ะ แบบ อันนิดนึง ต้องโฟกัสดิฉันนิดนึงนะคะ ร้อน
เกือบสวยแล้วอะ
ร้อน นี่ค่ะทุกคน ชิมกัน
ได้ปะ เบา
น้ำมันเยอะไปนิดนึง ขอโชว์นิดนึง
ๆจัดไป
และนี่คือเมนูของเพื่อน ผัดตับดอกหอม เหมือนอยู่บ้านไหมคะ
เลิศ
เหมือนอยู่บ้าน
กินต่อไม่รอแล้วนะ
เข้าสู่ช่วง กินต่อไม่รอแล้วนะ หิวมากค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ4 โมงกว่าๆแล้วนะ ภูมิก็ทำการ make over ตัวเองใหม่ เป็นลุคแบบนี้เลย แบบนี้นะจ๊ะ แล้วก็กับชุดว่ายน้ำสีน้ำเงิน กับชุดว่ายน้ำสีน้ำเงินแบบนี้นะคะ เป็น two piece นะ แต่ว่ากำลังคิดอยู่ว่าจะถ่ายภูมิจะไปถ่ายที่หาดหรือว่าที่โรงแรมดี เพราะว่า ขี้เกียจออกไปอ่ะ ไม่รู้อ่ะ แต่งซะสวยแต่คือขี้เกียจออก เราก็จะถ่ายรูปกันด้วยลุคนี้นะคะ เดี๋ยวไปเจอกันจ้า ทุกคนค่ะ ตอนนี้ภูมิอยู่ที่หาดอ่าวนางแล้วนะ ตอนนี้เสียงคลื่นอาจจะดังนิดนึงเพราะว่าภูมิลืมเอาไมค์มานะคะ นี่ก็เป็นบริเวณหาดและเพื่อนของดิฉันก็กำลังขมักเขม้นกับการถ่ายรูปกล้องฟิล์มอยู่นะคะ อย่าหวังพึ่งดิฉันเพราะว่าแน่นอนค่ะดิฉันถ่ายไม่เป็นดูไฮไลท์สิ ตาแตกไหม โอ้โห It's amazing ทะเลนี้มันเป็นของฉันนะคะ เดี๋ยวเราจะไปถอดชุดคลุมแล้วก็ถ่ายชุดว่ายน้ำกัน เฮ้ย <laughs> หมุนหนึ่งหมุนหนึ่งหมุนสอง ไปค่ะทุกคน ไทยสมัย
One, two, three, come on!
Come on, come on.
One, two, three, come on!
Come on, come on. Come on, come on.
ทุกคนตอนนี้ภูมิกลับมาที่ห้องแล้วนะคะ คือไปถ่ายรูปจนแบบ ขนตาดีดหมดแล้วอะ ก็คือตอนนี้เหมือนฝนจะตก ไม่รู้จะเห็นไหมนะแผ่นให้ดูดูดิ ท้องฟ้าคือมืดมาก แต่หน้าเรายังจึ้งยังสวยอยู่นะ ก็คือเดี๋ยวขอล้างเนื้อล้างตัวแล้วก็แบบ แต่งหน้าแต่งตัวใหม่นิดนึง แต่งเพิ่มอีกเหรอ แค่นี้ก็ไม่เหลือพื้นที่แล้วนะ โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวไป ทำอะไรให้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปหาอะไรกินกัน แต่คิดว่าน่าจะกินที่ห้องอาหารของโรงแรมนี่แหละ เพราะว่าแบบขี้เกียจขับรถไป แล้วเดี๋ยวออกไปซื้อขนมมากินตอนดึกๆกับเพื่อนนิดนึงนะคะ ไม่ได้มองกล้องนะ เพราะว่า <laughs> มองตัวเอง โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวเจอกัน ลืมบอก ยังไม่ได้ไปถ่ายรูปชุดว่ายน้ำที่สระว่ายน้ำเลยอะเพราะว่าถ่ายที่ทะเลก็คือหมดเวลาแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราค่อยตื่นมาถ่ายรูปกันใหม่นะจ๊ะ เพราะว่าวันนี้เหนื่อยแล้วก็เพลียมากจริงๆ เดี๋ยวขอตัวไป อาบน้ำแต่งตัวก่อนนะจ๊ะทุกคน แล้วเดี๋ยวเราเจอกันจ้า Say hello Thailand เกลียดคือทางลง คือทางมันค่อนข้างงงนิดนึงนะ ดูดิ อันนี้มันก็ไปได้นะ เนี่ยทางนี้ไปได้ ทางนี้ก็ไปได้ นี่คือทางห้องเรา ตอนแรกอะเราเดินไปนู่นเลย คือทางมันก็งงนิดนึง อ่ะเดี๋ยวรอลิฟต์ก่อน ขอท่ายืนรอลิฟต์แบบปังๆ ไปค่ะ ไปจ้า หาว่ายน้ำตอนกลางคืน ตรงนี้ feel good มากเลยนะ เนี่ย เดี๋ยวเรามาถ่ายรูปกันดีกว่าตอนกลางคืนนะ ดูสิ ถ่ายแบบเก๋ๆสักหนึ่งแมท ไหนแล้วสี มันสวยมากเลยนะตรงนี้นะ เดี๋ยวภูมิพาไปดูล็อบบี้ก่อนนะ เพราะว่า ตอนเช้าเนี่ย ตอนเช้าเราก็ยังไม่ได้พามาดูเลย เพราะว่า อย่างที่บอกว่าโรงแรมนี้เขาแบบดีมากให้เราเช็คอินก่อนเวลา ด้วย อันนี้ก็ บริเวณ โดยรอบนะคะ บริเวณล็อบบี้นะคะ เดี๋ยวพาชื่นชม ต่างๆใดๆก่อน เดี๋ยวเราจะไปทานอาหารที่ของโรงแรมนี่แหละ เนาะ เพราะว่า แบบเราขี้เกียจขับมอเตอร์ไซค์ไปแล้ว นี่ก็เป็นบริเวณล็อบบี้ที่เรามาเช็คอินเมื่อเช้านะคะ เข้าไปทางนู้นเข้าไปสระว่ายน้ำเดี๋ยวพรุ่งนี้จะพาไปแล้วกัน เพราะว่าตอนนี้มันมืดแล้วมันปิดแล้ว โอเคปะ อ่ะ เดี๋ยวพาไปดูข้างนอกอุ๊ยตรงนี้แสงสวยมากเลยอ่ะ ตรงนี้แสงสวยมาก อ่ะ เราพาไปดู ข้างนอกนิดนึง อาจน่าจะมืดนิดนึงนะคะ โอ้ เนี่ยคือแบบการตกแต่งเขาจะเน้นเป็นแบบเหมือนไฟเลเซอร์สีฟ้าๆนะคะ อันนี้จะเป็นร้านอาหารที่เราจะมากินกัน บริเวณตรงนี้เลย เดี๋ยวจะมากินกันที่ร้านนี้ เพราะว่า นี่ไง ร้านอยู่นี่ไง ทำไมอ่ะ ไม่กูเดินออกมาดูกูเดินออกมาให้อันนี้เฉยๆอันนั้นเราไป กินข้าวกันดีกว่า ที่ห้องอาหารไม่มีคนเลยนะ เพราะว่าด้วยความที่มันเป็น
มันเป็นเซตใช่ปะ
low season ฮะ
มันเป็นเซตใช่ปะ
ก็ได้เนาะ เรานั่งเป็นมันจะมีเป็นสองโซนนะ จะมีโซนoutside แล้วก็ข้างนอกเนาะ outside กับ inside เรานั่งไหนกันดีอ่ะ นั่งไหนกันดี แต่อีเพื่อนฉันเดินเข้าข้างในแล้วนะคะ นั่งไหนดีคะเพื่อน
ไหน
สวัสดีค่ะ
ไม่ตรงกลาง
เพราะที่แบบถ่ายรูปแล้วมุมสวยๆนะ เอามุมนี้ดีกว่า จะนั่งทางคุณเธอจะนั่งทางไหน คุณมะเหมี่ยวจะนั่งทางไหนคะ อ่ะเดี๋ยวฉันไปนั่งทางโน้น ด้านหลังนี้จะเป็นบรา เป็นบราอันนี้ก็เป็นการตกแต่งแบบสไตล์อ่ะ3รอบละ ขอบคุณมากค่ะ นี่เป็นพนักงาน ขอบคุณค่ะ วันนี้รู้สึกสวยมากเลย เป็นจริตดู เมนูแบบ <laughs> จริตดูแบบคุณหญิงคุณนาย รับ
ไหนเป็นของยังไม่เห็น
ขอโทษนะคะ รบกวนนิดนึงค่ะ
เสียงมันตอแหลมากเลย
อย่างหวานมาก มันมีเป็นเซตเมนูด้วยใช่ไหมคะ มีเป็นเมนูแนะนำไหม เซตเมนูอะไร
อ๋อตอนนี้เรามีแต่ à la carte
เอาเป็น à la carte
อืม
โอเค
ก็มี beef tenderloin หรือไม่ก็ pork chop พวกนี้เป็นพวกสเต็ก
อืม ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ เนี่ยทำไมพอมาถึงห้องอาหารแล้วกูรู้สึกไม่หิว งงนะ
ไม่รู้จะกินอะไรไง
หรือแบบอิ่มในความสวยของตัวเอง เฮ้ยแต่วันนี้ฉันสวยจริงนะ ในขณะที่เพื่อนเลือกเมนูฉันก็จะจิกกล้อง ใครว่าวันนี้ภูมิสวยรัวหน้าว้าวมา ร้ายเหรอ ยังไงไหนเราสิ อ่ะเดี๋ยวไปสั่งอาหารแบบจริงจังก่อนละกันแล้วเดี๋ยวกลับมาตอนที่อาหารมาเสิร์ฟ
คืออะไรวะ
และนี่คือหน้าตาอาหารของเรานะคะ เป็นสปาเกตตี้คาโบนาร่าซีฟู้ดของเพื่อนเป็นอะไร
เหมือนกันอะ คล้ายๆกัน
คล้ายๆกัน แค่เปลี่ยนจากของดิฉันเป็นซีฟู้ดนะคะ เดี๋ยวมาชิมกันดีกว่า
เหมือนกูเลย
กูชอบดมกลิ่นกาแฟ แต่ว่ากลางคืนอ่ะมันจะสวยมากๆเลยนะ เพราะว่าเขาจะเปิดไฟใช่ปะบริเวณเนี้ยเขาจะเปิดไฟ แล้วมันจะสวยมาก ไม่ร้อน ใครบอกร้อนดูแดดดิ แบบมีความไอเย็นๆนิดนึงอ่ะแบบ
แดดอย่างนี้เอาอะไรมาร้อน
จริงๆ จริงๆอยากใส่เสื้อโค้ทแล้วก็ขน fur นะ
อืม
ให้มันเข้ากับบรรยากาศอะไรเงี้ย เนี่ยทุกคน ตอนนี้เรามานั่งกันอยู่ตรงนี้
เพราะเราไม่มีที่ไปจริงๆ
ร้อนแต่ยังตอแหลอยู่
มันเป็นแบบว่า skill ที่อยู่ในตัวแบบมันติดตัวมาตั้งแต่กำเนิด
คือแบบแม้ว่าเราจะร้อนเราจะไม่พร้อมแค่ไหน แต่ถ้ามีกล้องสาดมาเราก็ acting ทันที เว้ยมึงแสงดีนะ เก๊กหน่อยเร็ว ทำหน้าเหมือนแบบ อุ๊ย เผลอแบบถ่ายอยู่หรอ ไม่รู้เรื่องเลยอ่ะ
เอ้า เอาถ่ายปะ
<laughs>
ไม่ถ่ายปะ เอ้าเผลอว่ะ
เกลียดว่ะ
เอ้ายังไม่รู้เลยอ่ะถ่ายอยู่อ่ะ
ไม่แปลกใจนะที่เป็นเพื่อนกันได้ เกลียดอ่ะ